ลงทะเบียนม.33 เรารักกันพุ่ง 7.1 ล้านคนแจงเหตุผลส่งเงินแต่ไม่มีชื่อในระบบสวัสดีพี่น้องทุกท่านครับท่านกำลังอยู่กับผมTOUKENSOGOODนั่นเองนะฮะ ช่วงนี้นะฮะเป็นวันที่ลงทะเบียนม.33 กำลังคึกคักเลยทีเดียวนะ เราไปตามรายละเอียดของข่าวกันเลยแต่ว่าก่อนอื่นอย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับ ยอดลงทะเบียนม.33 เรารักกันพุ่ง 7.1 ล้านคนคาดภายใน 2 วัน ลงทะเบียนครบถ้วนขณะที่สำนักงานประกันสังคมเตรียมแผนอำนวยความสะดวก กลุ่มที่ลงทะเบียนไม่ได้ 1-2 แสนคนกันเลยทีเดียว วันนี้นะฮะวันที่ 22 กุมภาพันธ์ที่สำนักงานประกันสังคมพื้นที่ 3 ดินแดงกระทรวงแรงงาน นางสาวรัตดาแซลีนะฮะผู้อำนวยการสำนักสิทธิประโยชน์ในฐานะรองโฆษกสำนักงานประกันสังคมกล่าวถึงการเปิดลงทะเบียนโครงการม.33 เรารักกัน ซึ่งเปิดลงทะเบียนเป็นวันที่ 2 แล้วนะครับ จนถึงเวลา 9 นาฬิกาคือ 9 โมงนั่นเองมีผู้ประกันตนลงทะเบียนใช้สิทธิ์แล้วกว่า 7 ล้านคนด้วยกันนะฮะหรือประมาณ77%ของผู้ที่มีสิทธิ์ทั้งหมด คาดว่าในเวลาอีก 2 วันน่าจะสามารถลงทะเบียนได้ครบถ้วนจากจำนวนผู้มีสิทธิ์ 9.24 ล้านคน สำหรับผู้ที่ไม่สามารถลงทะเบียนได้คาดว่าจะมีประมาณ 1-2 แสนคนเนื่องจากมีปัญหาต่างๆไม่ว่าจะเป็นไม่มีสมาร์ทโฟนและฐานข้อมูลไม่ตรงกับข้อมูลทะเบียนราษฎร์แต่ก็ไม่ต้องกังวลนะครับว่าจะเข้าไปไม่ถึงสิทธิ์ หากเข้าเงื่อนไขทุกคนจะได้รับสิทธิ์แน่นอนเบื้องต้นอาจจะมีการล่นระยะเวลาการทบทวนสิทธิ์ให้เร็วขึ้น ก่อนวันที่ 15 มีนาคมและวางแผนการอำนวยความสะดวกให้กับผู้ประกันตนในแต่ละพื้นที่ผ่านสำนักงานประกันสังคมทุกจังหวัด ส่วนกรณีคนต่างด้าวนะครับที่ส่งเงินสมทบเข้ากองทุนประกันสังคม แต่ไม่ได้รับสิทธิ์โครงการม.33 เรารักกันเป็นเพราะว่า เงินที่นำมาเยียวยาไม่ใช่เงินที่ผู้ประกันตนส่งสมทบเข้ากองทุนประกันสังคม แต่เป็นเงินกู้ของรัฐบาลเป็นเงินภาษีของประชาชน รองโฆษกสำนักงานประกันสังคมกล่าวว่า ผู้ประกันตนมาตรา 33 มีทั้งหมด 11 ล้านคน หักจำนวนผู้ประกันตนที่เป็นคนต่างด้าวออกประมาณ 900,000 คน ส่วนผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอีกประมาณ 900,000 คนคงเหลือเป็นผู้ประกันตนที่มีสัญชาติไทย 9.27 ล้านคนที่จะได้รับสิทธิ์ ส่วนในกรณีผู้ประกันตนที่ยืนยันว่าถูกหักเงินสมทบนะฮะประกันสังคมทุกเดือน แต่พอลงทะเบียนแล้วระบบแจ้งว่าไม่ได้เป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 ในระบบประกันสังคมนั้น กลุ่มนี้อาจจะมีกรณีนายจ้างหักเงินสมทบแล้วไม่นำส่ง แต่อย่างไรก็ตามนะครับ แม้นายจ้างหักเงิน แต่ไม่นำส่งเข้ากองทุนประกันสังคม ลูกจ้างจะยังคงมีสิทธิ์ได้รับเงินเยียวยาในโครงการม.33 เรารักกัน ในส่วนนี้นายจ้างก็จะมีความผิดที่หักเงินแล้วไม่นำส่งเข้ากองทุนอีกด้วยนะครับ แล้วก็ย้ำว่านะฮะโครงการม.33 เรารักกันผู้มีสิทธิ์จะต้องมีคุณสมบัติเป็นผู้มีสัญชาติไทยอีกเช่นกันนะฮะเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา 33 ของวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2564 ไม่เป็นผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และไม่ได้รับสิทธิ์โครงการเราชนะ ไม่มีเงินฝากในสถาบันการเงินรวมกัน 500,000 บาทนะฮะณวันที่ 31 ธันวาคม 63 นั่นเอง ซึ่งเป็นการทิ้งท้ายของโฆษกนะฮะนางสาวลัดดาได้กล่าวไว้นั่นเองนะฮะ ซึ่งจริงๆแล้วของผมก็ม.33 นะฮะ ก็ลงไม่ได้อีกเช่นกันครับ เพราะเขาว่าไม่มีฐานข้อมูลเพราะจริงๆแล้วบริษัทที่ผมทำงานอยู่ก็คือเจ๊งล้มละลายไปแล้วนะฮะก็คือสรุปผมไม่ได้โครงการอะไรเลยตอนนี้คือก็ไม่ได้อยู่ม.33 นะฮะก็เอาใจช่วยกับทุกท่านนะฮะม.33 อีก 2 เดือนได้เดือนละ 4,000 บาท นะครับก็ขอให้ได้เงินเยียวยาช่วงนี้นะฮะโควิดก็ขอให้เริ่มลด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 เราจะได้กลับมาทำงานกันปกติอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้เนื้อหาดีๆมีมาฝากพี่น้องทุกท่านครับทิ้งท้ายนี้ ขอบคุณทุกท่านสวัสดีครับ